เอาเริ่มมาเนี่ย
อำเภอพรเจริญครับ
เอามาจากไส
อ่าซื้อว่าได้ไหนซื้อว่าจังไหน
ชื่อหยังชื่อ
ชื่อท็อปครับ
ซื้อว่าได้ไหน
ชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อว่านายเลิศศักดิ์อนุกูลครับอายุยี่สิบเอ็ดปีเต็มครับ
อันนี้ศักดิ์อันนี้ศักดิ์เลิศกูล
เลือกซักเลือกซัก
นายเลิศศักดิ์อนุกูลครับ
ในอันนี้ศักดิ์
เลือก
เลิศ
นุกูล
เลือกซักเลือกซัก
ศักดิ์
เลิศศักดิ์อนุกูล
ครับผม
มาจากจังหวัดใดครับ
อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับ
อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬมาเยี่ยมบ่าวต๋อยมื้อนี้
ครับ
อ่ามาเยี่ยมบ่าวต๋อยครับมื้อนี้อยู่บ้านกกอกเอาลุงต๋อยอยู่บ้านกกอกมื้อนี้
ลุงต่อยมาเยี่ยมลุงต่อย
ครับผม
มื้อนี้อัน ขึ้นว่าอัน เราร้องเพลงเพลอมาสู่ มาลุงต๋อยฟัง
ลุงต่อยฟัง
ครับผม
ร้องเพลงเพลออันอันอันมนต์แคนน่ะนะ
ครับผม
เอาเกินจักไอ้น้อยเนี่ยครับผมเอา
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดความจริงใจความหมายให้พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพอหลวงพ่อช่วยที
ผมผม
อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบื้องก็งามตามหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูก ได้มา ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนธนจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านถูกข้อมือขวา
เสียงดีเสียงดี
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อรวย
อืม
ฝากใจโซโซให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดก็คิดให้ผ่านคือฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำสิ่งที่เคยเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง สัมพุทธชิตา ญาติ จะอิโทสัมพุทธจะทิตา
เอาว่าดังๆว่าดัง
ตามา
เอานะครับผมจบเพลงหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้อ่ามาเกริ่นๆกันต่อนะครับ
ต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญธนจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านผู้ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่านคือฝันวอนพ่อให้ช่วย
ต่อยยังเพื่อจบเพลงเลยจัง
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย นำทาง
ครับผม ถ้าจบ
ขอบคุณ
ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ ขอบคุณครับที่แวะมาชมบ่าวต๋อยกกอกนะครับ